สวัสดีค่ะ คุณแม่ปางพามุ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายลมใสเนาะ จากข่าวก็ขึ้นไล่โลด ข้อยก็ว่าก็สิได้ไล่ฮอด ชั่วโมงบ่นี่ บัดนี่ล่ะหาเงียบนี่ล่ะ ไปเทื่อละน้อยไป คน นั่น เสียงฟ้ามาอีกแล้วพี่น้อง ซุมื้อซุมื้อข่อยไลฟ์สดเสียงฟ้ามา ผู้ใดบอกอีหยังอยู่ไส ตอบกลับคุณอนันต์สวัสดีค่ะ หนูการสนามทองสวัสดีค่ะ คุณลำดวนก็สวัสดีคุณหนูการนะคะ คุณบัวแก้วสวัสดี สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะเด้อ ไม่ เอาหน่อไม้มาหักอ่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย หน่อไม้อันนี้คั้นอยู่แต่ว่า ของอัน ราคาถูกๆของบ่มี ยี่ห้อ ทำงาน แต่เวลาเบิ่งอันอื่นได้อยู่ ไหลเมื่อย <laughs> บ่อึดคลิปเลยก็พอได้ลงอยู่5-6คลิปมื้อหนึ่ง แต่บ่มีเวลาสิไลฟ์เมื่อย ปล่อยแต่เต่าก็ย่างช้าคือเต่าหั่นล่ะ บ่ได้ปล่อยตะกรวดบ่ได้แล่น มันก็ตอบกลับคุณบัวแก้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณบัวแก้ว <coughs> สวัสดีทุกท่านในห้อง รึดไปเก็บ ห้องสวัสดีบ๊ายบายทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ใส่บ่ดนบ่ทนบ่นาน คุณผ่องใส มื้อนี้ไลฟ์ครั้งที่ 3 นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ให้มีเงินมีทอง คุณน้าฝาคั่ง นะคะ 1 ชั่วโมง จะขึ้นไลฟ์ทำเวลา ฟ้าฮ้องหายไปจ่อยยังวะ น้องขอตัวก่อนนะ วันนี้จะขึ้นเวทีสักหน่อย มื้อวานบ่ได้ขึ้นแม่นบ่ บ๊ายบาย เดี๋ยวยายพินยังว่าเว้ากับเจ้าอยู่ ตาข่อยโกนหมดละ นอนก็บ่อิ่มว่าซั่น คุณอนันต์ก็มาแล้ว บวก 6 นี่ก็ 50 กว่านาทีแล้ว พัดลมก็ใช้บ่ทนบ่นาน ตอบกลับคุณอนันต์ สวัสดีค่ะ หนูการสนามทอง สวัสดีค่ะ คุณลำดวนก็สวัสดีคุณหนูการนะคะ คุณบัวแก้วสวัสดี พาจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ มีสีมีสันเนาะค่ะเนาะสวัสดีทุกคน สวัสดีเฟซบุ๊กสวัสดี เอาเวลาไปถ่ายคลิปโอ้ ถ้าไม่เก่งจริงๆคงไปไม่ได้เนาะคุณบนเก่งเด้อ จึงผ่านหก รึดไปเก็บ โอ้ยข่อยสมาอยากได้บักขาม ขอบคุณนะคะคุณลินทองข่อยก็มื่นตาบ่ขึ้นตัวคุณลินทองเอ้ย มาหิวนอนแท้ข่อยว่า เดี๋ยว เนาะน้องอันนั้นเอ้ย เสียงฟ้าบึมบั่มบึมบั่ม เอาเถอะนะเจ้าสิตกข่อยก็สิปิดไล่ตัว ลำดวนตอบกลับคุณมนนะคะ เก่งมากอ่ะคุณลำดวนก็เก่งคุณวิมลเพิ่นก็เก่งคุณอำนวยแล้วก็เก่ง เก่ง คุณหนึ่งฤทัย สวัสดีจ้า มาเด้อมาเล่นนำกัน รถไฟผ่านมา รอความหวังยังฝังใจ เอาเวลาไปถ่ายคลิปโอ้ ถ้าไม่เก่งจริงๆคงไปไม่ได้เนาะคุณบนเก่งเด้อ จึงผ่านหก แม่ลำไส้ก็นั่งงองแงงงองแงงอยู่คนเดียวสร้างรายได้จากคลิป ไป สวัสดีค่ะคุณมูล ขอตัวค่ะพี่สาว คุณอนันต์ก็ขอตัวนะคะ ทำงานให้เสร็จนะคุณน้อง สวัสดีนะคะทุกคน ต่อแป๊บมาจากแป๊บแล้วก็มาหดเทื่อละหลุมละหลุม